สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะครับพี่น้องครับผมลุงธัช Channel ครับ ลุงธัช พารวยหวยไทยครับ วันนี้พี่น้องครับ ลุงธัชก็มีโอกาสได้มาลงที่ช่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากงวดที่ผ่านมาลุงธัชลงไปสองงวดลงไปสองสูตรเนาะคือชุดปัก หน่วยบนกับสิบบนนะครับ ซึ่งจะเป็นสองชุดนี้นะครับพี่น้องครับ ถึงจะไม่มีคนดูลุงธัชก็จะลงพยายามลงให้ได้นะครับพี่น้องครับอ่าหลักสิบบนงวดที่ผ่านมาให้สี่ สามหนึ่งนะครับ ส่วนหลักหน่วยงวดที่ผ่านมาให้เจ็ดกับหนึ่งออกหนึ่งเจ็ดนะครับ จะมีตัวเลขอยู่แค่หกชุดนะครับงวดที่ผ่านมา ก็คือหกชุดนี้นะครับ ลุงธัชชี้ไปที่สามเจ็ดเลย ชอบสามเจ็ดมากแต่ออกหนึ่งเจ็ดตัวที่ไม่คาดหวังเนาะโอเคพี่น้องครับ มาวันนี้ ลงให้ดูทั้งสองชุดนี้เลยครับ ฟังคำเตือนก่อนเลยพี่น้องครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้นะ คลิปวิดีโอต่อไปนี้ที่ผมกำลังลงเพื่อ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมขอย้ำว่าลงไว้เพื่อเป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเรานะครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ ด้วยความหวังดีจากลุงธัชครับมาพี่น้องครับ มาดูครับสิบบนงวดนี้จะได้อะไรนะครับงวดที่ผ่านมาได้สี่ สาม หนึ่งนะ และสูตรเดียวกันที่ผมจะลงต่อก็คือสูตรนี้ครับ มาพี่น้องครับก่อนจะเข้ารายการมา กาแฟเช้าด้วยกันครับ กาแฟก่อนครับเพื่อเรียกความกระชุ่มกระชวยสักหน่อยหนึ่ง มาพี่น้องครับ อากาศกำลังสดชื่นมากครับที่ต่างจังหวัดที่ยโสธรนะที่บ้านลุงธัชอยู่นะครับอากาศสดชื่นมากพี่น้องฝนตกมาสามวัน วันนี้ก็หยุดแล้วแหละ แต่ก็ยังมีเย็นๆอยู่ครับมาชิมกาแฟกันพี่น้องครับ สดชื่นมากครับ มาพี่น้องครับ มาดูวิธีทำก่อนเนาะแสดงวิธีทำก่อนครับเดี๋ยวลุงทัศน์ลืมเผื่อพี่น้องมาใหม่ที่อยากจะได้สูตรไปคิดคำนวณดูเนาะมันจะได้เหมือนลุงทัศน์ไหม วิธีทำสามบวกสิบที่หนึ่งบวกหน่วยบนบวกด้วยรหัสศูนย์เก้าแปดจะได้อยู่สามตัวนะครับ <coughs> จะได้อยู่สามตัวพี่น้องครับ มาและวันนี้ผมจะเริ่มคำนวณจากงวดวันที่ สิบหกมีนาและเอามาใช้หนึ่งเมษายนนะ สิบหกมีนาคำนวณเอามาใช้หนึ่งเมษาครับ สิบหกมีนาก็คืองวดนี้นะครับ สามบวก สิบที่หนึ่ง สามบวกสามเป็นหก แล้วบวกหน่วยบนนะครับหกบวกเจ็ดเป็นสิบสามเท่ากับสาม บวกรหัสศูนย์เก้าแปดเนาะได้ สามศูนย์เก้าแปดนี้คือต้องมาบวกนะครับสามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกเก้าได้สิบสองบวกแปดได้ศูนย์ นี่คือเลขหลักสิบที่เราจะ ขออภัยขออภัยพี่น้องครับสูตรจะเริ่มเดินจากงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะพี่น้องครับหนึ่งเมษายนนะขออภัยด้วยครับหนึ่งเมษายน เราจะเริ่มคำนวณจากหนึ่งเมษายนนะครับ มาสามบวกสิบครั้งที่หนึ่งก็เป็นสามเหมือนกันนะครับ สามบวกสามเป็นหก หกมาบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่ บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกเก้าได้สิบสาม สามบวกแปดได้สิบเอ็ดนี้คือ หลักสิบสามตัวนี้เราจะไปใช้สิบหกมีนานะพี่น้องนะ สิบหกมีนาครับตรวจเลยครับสิบหกมีนาออกอะไรพี่น้องครับออกสามเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งเก้านะครับ อันนี้เป็นผลผมจะเขียนผลตรงนี้นะ ผลออกเก้าหนึ่งเก้านะครับ เก้าหนึ่งเก้าเรากำลังหาหลักสิบบนอยู่พี่น้องครับหลักสิบบนก็คือหนึ่ง ถูกหนึ่งเก้านะครับงวดนี้ มาครับไปต่อเลยครับ ทีนี้เราคำนวณสิบหกเมษายนนะครับจากงวดที่ออกหนึ่งเก้านะสามบวกสิบครั้งที่หนึ่ง สามบวกห้า สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก เราจะได้หกตัวแรก หกไปบวกเก้าได้สิบห้า สิบห้าไปบวกแปดได้ยี่สิบสาม แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดพี่น้องครับ ผมไปบวกตัวไหนล่ะเมื่อกี้ สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด เออ เราจะเอาข้อมูลจากงวดหนึ่งเก้านะครับพี่น้องครับหนึ่งเก้าก็คืองวดนี้ สามบวกสิบครั้งที่หนึ่ง สามบวกห้าได้แปด แปดมาบวกเก้าได้สิบเจ็ดและผมมาเขียนหกทำไมเนี่ย ตัวที่ใช้จริงก็คือหกนะครับ ตัวที่ใช้จริงจะต้องเป็นเจ็ด สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด จะได้เจ็ดนะครับตัวนี้ เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก สิบหกบวกแปดเป็นยี่สิบสี่พี่น้องครับตัวนี้ไม่ใช้ เพราะบวกผิดออกอะไรพี่น้องครับออกหกสี่สองนะ หกสี่สอง ของเรามีสี่อยู่ตัวนี้ครับถูกสี่ตัวนี้ โอเคนะครับถูกเนาะ มาครับไปต่อเลยครับ สามบวกสิบครั้งที่หนึ่ง สามบวกเจ็ดเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสองเป็นสองเราจะได้สองตัวแรกครับ สองบวกเก้าได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดได้สิบเก้าครับเราจะได้สองหนึ่งเก้าอยู่ในหลักสิบงวดต่อไปครับมาครับตรวจเลยดีกว่าครับเราเอาข้อมูลมาจากงวดที่ออกหกสี่สอง ออก สิบหกพฤษภาออกหนึ่งห้าห้า ศูนย์หนึ่งสองนะครับออกศูนย์หนึ่งสองนะ ศูนย์หนึ่งสองเรา หาหลักสิบอยู่นี้คือหนึ่งนะครับออกหนึ่งสองมาทั้งหนึ่งและสองเลยพี่น้องครับงวดนี้ อ่ามาหนึ่งมาสองด้วย ถูกครับมาไปต่อเลยครับคำนวณสองพฤษภามาใช้สิบหกพฤษภา ออกสองศูนย์หนึ่งสองทีนี้เราจะคำนวณจากสิบหกพฤษภามาใช้หนึ่งมิถุนายนนะพี่น้องนะ สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้าตัวแรกของเราได้เก้า เก้าบวกเก้าได้แปด แปดบวกแปดได้สิบหก เราได้เก้าแปดหกพี่น้องครับอยู่ในหลักสิบตรวจเลยครับออกเลยครับ ออกสามหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหก หนึ่งเก้าหกพี่น้องครับถูกตัวไหนครับถูกเก้าตัวนี้ มาไปต่อเลยครับถูกนะครับ เราจะคำนวณจากงวดที่ออกหนึ่งเก้าหกสามบวกสิบครั้งที่หนึ่งได้สี่ สี่บวกหกได้สิบเราได้ศูนย์ตัวแรก บวกเก้าเราจะได้เก้าบวกแปดเราจะได้สิบเจ็ด ศูนย์เก้าสามเจ็ดอยู่ในหลักสิบงวดต่อไปครับมาตรวจเลยครับเราคำนวณจากงวดที่ออกแปดศูนย์เจ็ดมานะ จากงวดที่ออกหนึ่งเก้าหกขออภัยครับจากงวดนี้ มาออกอะไรครับมาออกแปดศูนย์เจ็ดผลแปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์เจ็ดหลักสิบมี ศูนย์ งวดนี้ก็มาเจ็ดด้วยครับมาทั้งศูนย์และเจ็ด เหมือนงวดนี้มาเก้ากับหกงวดนี้มาศูนย์กับเจ็ด ตัวที่ถูกคือศูนย์นะครับตัวที่เราหาหลักสิบอยู่คือศูนย์ ไปต่อเลยครับทีนี้พี่น้องครับคำนวณจากสิบหกมิถุนาไปใช้หนึ่งกรกฎานะ สามบวกสิบครั้งที่หนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดมาบวกเจ็ดได้สิบสี่ครับ ตัวแรกของเราคือสี่พี่น้องครับงวดนี้สี่บวกเก้าได้สิบสามนะ สามบวกแปดได้สิบเอ็ดนะ เราได้สี่สามหนึ่งในงวดนี้ครับเราก็จะเอามาใช้หนึ่งกรกฎาคมครับหนึ่งกรกฎาคมออกสี่หนึ่งเจ็ด ผลสี่หนึ่งเจ็ด หลักสิบคือหนึ่งครับงวดนี้มาหนึ่งตัวเดียวพี่น้องครับ มาหนึ่งตัวเดียว มาครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมคำนวณเลยครับ หนึ่งกรกฎาคมไปใช้สิบหกกรกฎาคมซึ่งจะเอาไปใช้จริงครับงวดนี้สาม บวกแปดได้สิบเอ็ด มาบวกหลักหน่วยได้สองตัวแรกของเราคือสอง บวกเก้าได้สิบเอ็ดบวกแปดได้สิบเก้า งวดนี้เราได้แล้วพี่น้องครับสองหนึ่งเก้าอยู่ในหลักสิบสอง หนึ่ง เก้า สองหนึ่งเก้า นี้คือหลักสิบ ต่อไป ผมจะเอาไปชนหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยที่งวดก่อนได้ เจ็ดกับหนึ่งนะครับพี่น้องครับก็คือจะเอามาชนสูตรนี้ฝากไว้ด้วยครับคลิปต่อไปผมจะเอามาชนสูตรนี้ ซึ่งงวดที่ผ่านมาได้เจ็ดกับหนึ่ง ไม่รู้งวดนี้จะได้อะไรครับผมขอยกยอดไปเจอกันที่ชุดที่สองนะครับมาครับคลิปนี้ขอให้โชคดีครับ สิบบนของเราสองหนึ่งเก้าตัวที่เน้นเน้นตัวนี้ครับ สองหนึ่งเก้า หนึ่งยังจะอยู่อีกไหมพี่น้องครับ แต่ผมให้เน้นเก้าไว้ก่อนครับมาคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับเจอกันอีกชุดหนึ่งครับสำหรับวันนี้โชคดีจงเป็นของพี่น้องทุกคนวันนี้สวัสดีครับ